วิดีโอนี้นะคะ คุณจะได้รับการติดต่อจากใคร คุณจะได้รับการติดต่อจากใคร คนที่อาจจะเคยพูดคุยกันมาบ้างแล้วนะคะ หรือว่าคนที่จะเข้ามาพูดคุยติดต่อกันแล้วนำเงินทองมาให้นะคะ เกี่ยวข้องกับการเงินอาจจะเป็นลูกค้าของคุณเองนั่นแหละนะคะ หรือว่าคนที่อาจจะแบบ เข้ามาในลักษณะที่คุยในเรื่องของ การเงินทรัพย์สินเงินทองบางอย่าง นะคะ การเจรจาเหมือน นำมาซึ่งรายได้หรือว่าโอกาสทางการเงินนะคะ พลังงานของคนคนนี้นะคะ ดูเป็นคนที่มีทางเลือกเยอะนะคะ เขาดูมีทางเลือกนะคะ หรือว่าเขาอาจจะเป็นคนมีของสะสม ชอบสะสมอะไรเยอะแยะไปหมดนะคะ อาจจะรวมไปถึงบางครั้งมีลักษณะของคนที่ดูสับสนได้ง่ายด้วยนะคะ สับสนกับตัวเอง สับสนกับสิ่งต่างๆ เส้นทางในชีวิตนะ พลังงานของคนที่ดูเป็นคน เขาน่าจะเป็นคนที่มีคำพูดคำจาชัดเจนอยู่นะคะ หมายถึงว่าเป็นลักษณะแบบพูดตรงๆ อาจจะเป็นคนพูดตรงๆ เวลาพูดคุยกับคุณนะคะ แล้วก็ถือได้ว่าคำพูดของเขาเนี่ย มีความ เด็ดขาดแล้วก็เชื่อมั่นได้พอสมควรนะ อะไรแบบนี้ค่ะนะ สามารถที่จะพูดแล้วทำให้คุณ ไว้ใจได้ในคำพูดคำจาของเขา นะคะ แต่มองว่า อาจจะไม่ใช่คนที่แบบพูดเยอะอะไรนักกันนะคะ อาจจะไม่ใช่คนที่แบบพูดเก่งมากนัก ก็อาจจะเป็นคำสั้นๆ แต่ก็โอเคชัดเจนตามนั้น นะคะ พลังงานของคนคนนี้มีความเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็เขาดูเป็นคนที่เหมือนน่าจะมีหน้าที่การงานดี คือดูอยู่ในจุดที่อาจจะเป็นครูบาอาจารย์ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีบริวารเข้ามากราบไหว้บูชา หรือว่าเข้ามาแสดงตัวให้รับรู้กันนะคะว่า เหมือนคนคนนี้คือเป็นหัวหน้าเขานะ เป็นเจ้านายเขานะ คือบริวารจะดูเหมือนอาจจะเข้ามานะคะ อาจจะมี คนที่แบบเป็นลูกน้องอะค่ะ คอยดูแลอะไรแบบนี้ค่ะนะ คอยดูแล คอยเอาใจใส่ คอยมาสังเกตดูว่าต้องการอะไรไหม นะคะ เหมือนคอยอยู่ด้วยก็ได้ค่ะ ตลอดเวลา คอยเป็นหูเป็นตาอะไรประมาณนี้ คนคนนี้มีพลังงานของความเป็นผู้รู้นะคะ อาจจะด้วยความที่เขาเนี่ย อาจจะแบบ เหมือนเป็นคนที่ คอยให้คำแนะนำผู้อื่นนะคะ หรือว่าอาจจะเป็น คนที่อยู่ในจุดที่แบบคอยแก้ไขปัญหาให้ผู้อื่นด้วยก็ได้นะ อาจจะด้วยคำพูดความรู้ความสามารถที่เขามีเนี่ยแหละค่ะนะคะ แล้วก็ใช้นะเพื่อเป็นแนวทางให้กับผู้อื่นในการดำเนินชีวิตนะคะ แต่ค่อนข้างที่จะแบบเป็นไปในเชิง คนที่จะเข้ามาติดต่อสื่อสารในลักษณะที่จะมา ให้โอกาสทางการงานการเงินกับคุณจริงๆนะคะ เป็นการสื่อสารที่ดูเป็นการเป็นงาน นะคะ เหมือนอาจจะแบบคุยกันแล้วหาทางออกหาทางแก้หรือว่าหาโอกาสให้ช่องทางการงานการเงิน ของคุณนะคะ หรือว่าของคุณกับเขาเนี่ยอาจจะทำร่วมกันก็ได้ เติบโตไปในทิศทางที่ดีขึ้น นะคะ เป็นพลังงานที่เหมือนแบบมีการอุ้มชูอะเนาะ อุ้มชูหรือว่า ทำให้ กิจการนะคะ หรือว่าสิ่งที่ทำกันอยู่เนาะ มันมีโอกาสในการเติบโตนะคะ หรือว่ามีช่องทางอาจจะขยับขยาย นะคะ มีการเปิดสาขา อะไรแบบนี้นะคะ หรือว่า ต้องการที่แบบแชร์ไอเดียกันไปว่าแบบนั้นแบบนี้ นะคะ ในขณะเดียวกันอาจจะมาเพื่อแบบ แสดงให้เห็นทางเลือก 1 2 3 นะคะว่าแบบไหนที่จะ ดีที่สุดอะไรประมาณนี้ แต่มองว่าเป็นการพบเจอในเชิงบวกนะคะ เป็นการพบเจอคนคนนี้ในเชิงบวก เนื่องจากว่า มองเห็นถึงพลังงานของ ความดีอกดีใจค่ะ เหมือนกัน ได้เฉลิมฉลองหรือความสนุกสนานน่ะ ซึ่งมองว่าเป็นการติดต่อมาในลักษณะแบบ ข่าวที่เป็นบวกข่าวดีนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้คุณรู้สึกยิ้มได้หรือกระโดดโลดเต้นได้เลยเหมือนกัน นะคะ อาจจะมาเพื่อตอบตกลงนะคะ ทำสัญญาโอเค หรือว่ายินยอมกับบางเรื่องนะคะ ที่มันจะเป็นโอกาสให้กับคุณรู้สึกว่าเอาแหละ ฉัน รู้สึกว่า ได้โอกาสนี้แล้ว หรือว่าคุณบางคนอาจจะรอคอยนะคะ เงินก้อน หรือว่า เป็นเงินทองค่ะ ที่มาจากกลุ่มคนเหล่านี้เนาะ ซึ่งแน่นอนว่ามันจะทำให้คุณรู้สึกว่า เหมือนเป็นวันแห่ง ชัยชนะ หรือว่าเป็นวันแห่งความโชคดีอีกวันหนึ่งเลยนะ แต่อย่างไรก็ตามเนาะ เราจะลองไปเช็คกันก่อนว่ามีช่วงเวลาที่จะบอกไหมว่าเขาเนี่ย จะติดต่อมาช่วงไหน ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เราดูเป็นแนวทางเนาะ บางทีคนคนนี้เขาอาจจะมีของขวัญหรือมีทางเลือกอะไรมาให้คุณได้ด้วยนะคะ แบบอาจจะเป็นทางเลือก ที่เยอะแยะมากมายให้คุณเลือกสรร ซึ่งคุณก็อาจจะต้องพิจารณาดีๆเนาะ มีพลังงานที่อาจจะเกี่ยวข้องกับราศีพิจิกนะคะ แล้วพูดถึงราศีเนาะ เดี๋ยวขอพูดถึงราศีเพิ่มเติมนะคะพฤษภกันย์มังกรมีนกรกฎพิจิกนะคะ เมถุนตุลกุมเมษสิงห์ธนู นะคะ พลังงานที่อาจจะเกี่ยวข้องกับหมายเลข8นะ อาจจะเป็นวันที่8วันที่5ในช่วง8สัปดาห์8เดือน5สัปดาห์5เดือน นะคะ พลังงานที่เกี่ยวข้องกับในช่วง หมายเลข4นะ4วัน4สัปดาห์ พลังงานช่วง24ตุลานะถึง22พฤศจิกา23กรกฎาเนาะไปถึง23สิงหา นะคะ ทีเนี้ยไพ่นะคะตามหน้าไพ่เนี่ย นะคะ จริงๆแล้วในบางคนเนาะค่ะในบางคนเนาะหรือในบางพลังงานเนี่ยคุณอาจจะต้องใช้เวลาสักประมาณ8เดือนหรือ8สัปดาห์ในการที่จะฮีลตัวเองหรือว่ารักษาแผลใจแผลกายประสบการณ์ไม่ดีของตัวเองอะ ให้มันแบบอยู่ในทิศทางที่ดีขึ้นก่อนนะคะแล้วคุณอาจจะถึงมีโอกาสได้เจอกับเขาก็ได้นะคะคนคนนั้น นะในอีกแง่หนึ่งนะอีกพลังงานหนึ่งมันในลักษณะของการ เหมือนปลดปล่อยพลังงานดีๆของตัวเองออกมา เหมือนหัวใจมันเข้มแข็งมากขึ้น ช่วง5สัปดาห์หรือว่า5เดือนนี้ค่ะอาจจะเป็นช่วงของการเหมือน ทำให้พลังงานหรือว่าแสดงประสิทธิภาพ ความเข้มแข็งของตัวเองนะคะหัวใจที่เข้มแข็งนะคะออกมาอย่างเต็มที่นะอาจจะเป็นการ ทำภารกิจบางอย่างโครงการบางอย่างที่คุณทุ่มเทด้วยใจนะคะอย่างเต็มเหนี่ยวเลยนะคะอาจจะเป็นเนี่ยการอดทนในช่วง5สัปดาห์5เดือนแล้วคุณจะเห็นผลลัพธ์บางอย่าง ที่ดีมากๆนะคะซึ่งแน่นอนอาจจะเป็นผลลัพธ์ในเชิงบวกที่จะดึงดูดพลังงานของคนคนนั้นเข้ามานะคะ พลังงานนะคะในบางคนอาจจะใช้เวลาในช่วง4สัปดาห์หรือว่า4วันนะคะในการที่แบบ ลงแรงนะลงแรงหรือว่าทุ่มเทให้กับบางอย่าง นะอาจจะเพื่อให้คุณนะได้รู้สึกถึงความคุ้นชินหรือว่ารู้สึกได้เห็นเนาะถึงประสิทธิภาพได้เข้าใจในเรื่องของความเหนื่อยล้าอุปสรรคปัญหาหรือว่าความอดทนบางอย่างที่เราจะต้องเผชิญนะคะซึ่งแน่นอนล้วนแล้วแต่คุณจะเห็นว่า บางครั้งนะคะ ก่อนที่เราจะได้พบเจออะไรที่มันล้ำค่าเนาะ คุณอาจจะต้องใช้แรงกายแรงใจตัวเองก่อนใช่ไหมคะ ในการที่จะเหมือน ทุ่มเทกับบางอย่างนะคะ หรือว่าเปิดทางให้กับตัวเองนะ เพราะนั้นจะเห็นว่าการเปิดทางหรือว่าสร้างโอกาสให้กับตัวเองนะคะ มันสำคัญมากๆเลยนะ ในการที่จะแบบ ใช้ตัวเองเนี่ยแหละนะในเป็นจุดเริ่มต้นนะของพลังงานดีๆ หลาย ๆ อย่าง